ว้าวสุดๆ เบลล่าราณีเกี่ยวก้อยคุณแม่ปราณีเหินฟ้าไปนิวยอร์กร่วมงานแต่งเพื่อนสนิทลุคนี้สวยตาแตกไปเลย กำลังถูกจับตามองเรื่องความรักหนักมากสำหรับนางเอกสาวใจบุญเบลล่าราณี หลังมีภาพร่วมเฟรมแบบสนิทกับวิว ชวินเจียรวนนท์ทายาทแสนล้านเครือซีพีซึ่งเจ้าตัวยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ใดๆอย่างเป็นทางการงานนี้แฟนๆรอแสดงความยินดีกันหนักมาก ล่าสุดเบลล่าราณีเหินฟ้าร่วมงานแต่งเพื่อนสนิทที่มหานครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเธอไม่ได้มาคนเดียวเกี่ยวก้อยคุณแม่ปราณีมาด้วยต้องบอกว่าลุคที่เบลล่ามาร่วมงานแต่งเพื่อนนั้นสวยมากๆ และแอบเซ็กซี่เบาๆอีกด้วยเป็นเดรสแบบอกโชว์ผิวขาวเบาๆ และเธอยังได้เขียนอวยพรวันแต่งงานให้กับเพื่อนสนิทไว้ว่า Here for you N O T T H I N G your love is so beautiful and I was really happy to be a part of this moment. The moment our best friend is in your hand now P L S taking care of him for us and hope you both will celebrate your every single day with happiness. Love you both and thanks for having us. หลายคนยังแอบส่องงานแต่งของเพื่อนสนิทเบลล่าอีกด้วยว่านางเอกสาว จะเกี่ยวก้อยใครมาอีกหรือเปล่า นอกจากคุณแม่เพราะมีภาพหรือภาพหลุดจากเงาสะท้อนในแว่นตาออกมาว่าใครกันนะที่เป็นตากล้องส่วนตัวให้เธอ เอาเป็นว่าทั้งหมดรอเบลล่าเปิดใจให้สัมภาษณ์แบบเต็มๆนะจ๊ะ